หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่กลุ่มผู้เรียกร้องยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เขาชอบเอามาพูดกันตลอดเลยก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเป็นกฎหมายที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งกันได้ อย่างเช่นถ้าผมอยากจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามใครสักคนหนึ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นเรื่องสถาบันเนี่ยผมก็แค่แจ้งความคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แกล้งให้เขาติดคุกติดตารางไปเลย ประมาณว่าเอาเจ้ามาโหนเพื่อที่จะแกล้งคนอีกฝั่ง
ถามว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำได้ง่ายๆแบบนั้นเหรอครับคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข้อเท็จจริงให้เห็นกันแล้วว่าหลายคนที่ถูกแจ้งดำเนินคดีมหนึ่งหนึ่งสองแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายจริงไม่ได้มีการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายและศาลก็พิจารณาแล้วว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยไม่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดหรือว่าหลักฐานของผู้แจ้งดำเนินคดีเนี่ยไม่มีน้ำหนักเพียงพอคนที่ถูกกล่าวหาเขาก็ได้รับการยกฟ้องนะครับซึ่งเนี่ยก็เป็นข้อพิสูจน์ว่ามหนึ่งหนึ่งสองเอามาใช้กลั่นแกล้งกันไม่ได้
อย่างปีที่ผ่านมานี่นะครับก็มีคำพิพากษาให้ยกฟ้องผู้ที่ถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทยอยออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับซึ่งเหตุผลที่ศาลพิจารณายกฟ้องเนี่ยก็คือพฤติกรรมของผู้ถูกกล่าวหาไม่เข้าข่ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์หรือว่าหลักฐานของฝ่ายผู้ที่แจ้งความเนี่ยไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ส่วนรายละเอียดของคดีเนี่ยนะครับเราลองไปดูตัวอย่างสำคัญสำคัญกันดีกว่าครับตัวอย่างแรกเลยนะครับก็คือคดีที่นายอิสเรศอุดานนท์ถูกแจ้งความดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นคดีแรกๆในช่วงที่มีความวุ่นวายจากการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยนายอิสเรศเนี่ยนะครับเขาเข้าไปโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นประเด็นการไม่แต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่หลังการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยมีข้อความส่วนหนึ่งว่าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่แต่งตั้งกษัตริย์ก็คือศึกชิงบัลลังก์ซึ่งต่อมาในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า เนี่ยนะครับศาลจังหวัดนครพนมได้ยกฟ้องคดีนี้ครับด้วยเหตุผลว่าข้อความของจำเลยเนี่ยไม่ได้เป็นการดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามคำกล่าวหาของฝ่ายโจทก์โดยที่ศาลเขาพิจารณาตามองค์ประกอบความผิดเกี่ยวกับการดูหมิ่นหมิ่นประมาทที่ระบุไว้ในข้อกฎหมายซึ่งการตัดสินว่าข้อความแบบไหนเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดเนี่ยศาลเขาก็จะพิจารณาตามความรู้สึกนึกคิดของบุคคลทั่วไปไม่ได้พิจารณาแค่ความรู้สึกของฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้กล่าวหาเพียงอย่างเดียวนะครับ จริงๆประเด็นนี้ทางรือก็เคยย้ำอธิบายอยู่บ่อยๆครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกหลายๆคดีในความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ศาลมีคำสั่งยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาด้วยเหตุผลเดียวกันเลยครับก็คือศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติกรรมของจำเลยไม่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิด
ทีนี้มาดูอีก สองสาม ตัวอย่างที่น่าสนใจกันไหมครับ ก็คือคดีที่นายสุริยศักดิ์ฉัตรพิทักษ์กุล อดีตแกนนำนปช.ถูกกล่าวหาว่าทำผิดมหนึ่งหนึ่งสอง จากการที่เขาไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ทำนองโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งหลักฐานที่โจทก์ใช้กล่าวหาก็เป็นแค่กระดาษหนึ่งใบที่พิมพ์จากการแคปหน้าจอโทรศัพท์เป็นภาพแชทไลน์ของเจ้าของบัญชีที่ตั้งชื่อว่าสุริยศักดิ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ที่มีภาพรถยนต์ซึ่งจดเลขทะเบียนในชื่อของนายสุริยศักดิ์ ทีนี้ต่อมาในเดือนตุลาคม สองห้า ห้าหกห้า ศาลอาญารัชดาก็พิพากษายกฟ้องจำเลย ด้วยเหตุผลว่าพยานหลักฐานเนี่ยมีความขัดแย้งกัน แล้วก็พบพิรุธหลายประเด็น ทั้งเรื่องการเบิกความของพยานโจทก์และก็การพิสูจน์ตัวตนของจำเลยในการใช้บัญชีไลน์
อีกตัวอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันเลยก็คือ กรณีของนายวารีนามสมมุติ พนักงานรับจ้างอิสระ กับนายพิพัฒน์ชาวพิษณุโลกเนี่ยนะครับ โดยนายวารีเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่ามีการเลือกปกป้องพระมหากษัตริย์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนนายพิพัฒน์เนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงพร้อมแทรกข้อความดูหมิ่น ปรากฏว่าศาลยกฟ้องทั้งสองคดีครับ โดยศาลจังหวัดนราธิวาสยกฟ้องนายวารีทุกข้อกล่าวหาเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าการเบิกความของฝ่ายพยานโจทก์เนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็หลักฐานของผู้กล่าวหาก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอครับ คือภาพที่เขาเอามาแจ้งความเนี่ยไม่มีหลักฐาน ยู อาร์ แอล ประกอบ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วว่าภาพอาจมีการตัดต่อมาได้ ส่วนกรณีของนายพิพัฒน์ ศาลจังหวัดสมุทรปราการก็ยกฟ้องครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าหลักฐานของฝ่ายโจทก์เป็นแค่การแคปภาพหน้าจอ ไม่ใช่สิ่งพิมพ์จากข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยตรง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ลงความเห็นว่าสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัดต่อเอาได้
นี่แค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซี้ซั้วฟ้องกันได้ง่ายๆยังมีอีกหลายคดีที่ศาลพิจารณายกฟ้องด้วยนะครับคือคนที่เขาจะฟ้องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเรียกได้ว่าต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ให้พร้อมไม่ใช่ว่าคุณจะไปแคปภาพแล้วเดินไปฟ้องใครได้ง่ายๆซะเมื่อไหร่ล่ะครับคุณต้องมีหลักฐานให้ครบทั้งชื่อนามสกุลผู้ก่อเหตุถ้าเป็นแอคหลุมเนี่ยก็ต้องมีการ copy ยู อาร์ แอล ของหน้า Account นั้นๆแล้วก็ส่งให้ตำรวจประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญในการหาพิกัด ไอ พี address ส่วนไฟล์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงรูปภาพหรือว่าข้อความก็ต้องมีการดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ปริ้นหน้าเว็บที่ติด ยู อาร์ แอล มาด้วยนะครับจากนั้นก็ทำสำเนาไฟล์เพื่อส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวน
เห็นไหมครับว่ามันมีหลายขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ด้วย ซึ่งก็ชัดเจนครับว่าการฟ้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆครับ ก่อนที่จะไปถึงชั้นศาลได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วไม่ใช่แค่เป็นพนักงานสอบสวนแค่คนสองคนนะครับ แต่เป็นแบบที่รือเคยย้ำไว้แล้วว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีที่อ่อนไหวก็เลยต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบในการพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วถ้าหากว่าตำรวจเขาสรุปสำนวนส่งไปให้อัยการแล้วเนี่ยนะครับ อัยการก็จะต้องกรองสำนวนอีกครั้ง ถ้าเกิดว่าสอบสวนมาไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้อง อัยการก็จะตีสำนวนกลับไปให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมอีก แต่ถ้าอัยการเห็นว่ามีมูลก็ยื่นฟ้องต่อศาลได้เลย ซึ่งใช้คำว่ายื่นฟ้องนะครับ คำฟ้องเนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อกล่าวหาเท่านั้น ผิดถูกยังไงเนี่ยก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้สำหรับคนที่คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือคิดว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้งเนี่ยคุณฟ้องกลับได้นะครับตัวอย่างก็มีให้เห็นกันแล้วก็คือกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีเคยแจ้งความดำเนินคดีนายอรรถพลบัวพัฒน์แกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีฐานผิดม หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ซึ่งนายอรรถพลจะมีความผิดจริงหรือไม่ก็อยู่ที่ขั้นตอนการพิจารณาคดีของศาลนะครับแต่ทีนี้นางสาวปารีณาเนี่ยกลับเอาภาพตอนแจ้งความเนี่ยมาโพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็กกล่าวหานายอรรถพลซึ่งก็ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจไปว่านายอรรถพลเนี่ยมีความผิดไปแล้ว
อุ๊ย อย่างนี้เขาก็ฟ้องกลับได้สิครับ
โอ้ยจะเหลือเหรอครับเขาก็ฟ้องกลับฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานี่แหละครับพร้อมกับเรียกค่าเสียหายหลายล้านบาทและวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกห้าศาลจังหวัดขอนแก่นก็ได้มีคำพิพากษาว่านางสาวปารีณามีความผิดในข้อหาหมิ่นประมาทและตัดสินจำคุกสิบหกเดือนโดยให้รอลงอาญาสองปีพร้อมกับมีคำสั่งปรับ แปดหมื่น บาทและก็จ่ายค่าสินไหมทดแทน หนึ่งแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยและยังให้ลงประกาศขอโทษในหนังสือพิมพ์รายวันสองฉบับเป็นเวลาติดต่อกันสามวัน ซึ่งเรื่องการกลั่นแกล้งกล่าวหากันในคดีม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถ้าเป็นการกลั่นแกล้งกันจริงผู้กลั่นแกล้งยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามแล้วแต่กรณีด้วยนะครับ
จากตัวอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจริงๆแล้วเอามาใช้กลั่นแกล้งกันไม่ได้ครับเพราะว่าใครที่คิดจะแจ้งความเนี่ยต้องมีหลักฐานครบถ้วนชัดเจนถ้ามาแจ้งความกันมั่วๆเนี่ยอาจจะโดนฟ้องกลับได้แล้วก็แน่นอนครับว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยสามารถแจ้งความที่ไหนก็ได้อันนี้ make sense นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าโดยมากเนี่ยความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองในปัจจุบันเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์ครับมันก็ต้อง make sense อยู่แล้วครับว่าถ้าพบเห็นเหตุเกิดที่ไหนก็แจ้งความที่นั่นได้เลยหรือถ้าเกิดอยากจะโต้แย้งว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ล่ะทำไมไปแกล้งร้องทุกข์กล่าวโทษซะไกลเลยอันนี้ก็อยากจะบอกว่าก็เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวพันกับการคุ้มครองตำแหน่งประมุขของรัฐยังไงล่ะครับดังนั้นเนี่ยประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดเขาก็สามารถแจ้งความที่ไหนก็ได้ซึ่งถ้าคุณคิดว่าแบบนี้มันไม่เป็นธรรมเนี่ยขั้นตอนมันก็มีก็ต้องให้สสของคุณเนี่ยไปว่ากันในสภาจะปรับจะแก้อะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่ออกมาทำผิดกฎหมายกันซะเอง
ส่วนคนที่ไม่รอดคดีม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเพราะว่ามีพยานหลักฐานและก็พฤติการที่ชัดเจนอยู่แล้วศาลเขาก็เลยพิจารณาตัดสินว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเข้าข่ายมีความผิดจริงไม่ใช่เรื่องที่ใครมากลั่นแกล้งใครเลยเพราะฉะนั้นการที่มีคนทำผิดแล้วออกมาโทษว่ากฎหมายมีปัญหาหรือโทษว่าคนโน้นเอาม หนึ่งหนึ่งสองมาแกล้งคนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเน้นย้ำนะครับว่าไม่ใช่แค่ม หนึ่งหนึ่งสองแต่กฎหมายทุกฉบับมีไว้เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุขไม่ได้มีไว้เพื่อให้ใครใช้กลั่นแกล้งใคร